สายรายงานในหะดีษนี้นั้นไม่ซอฮีห์ ดออีฟ หนึ่งที่ผมจะพูดโดยสรุป ไม่ซอฮีห์ อีก คณะหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งของอุลามะชีอะห์อิมามะยะห์บอกว่าสายรายงานนั้นพอใช้ได้ แต่มัดในหะดีษมัดความหมายเป็นยังไงก็อาจารย์ฟาริดก็พูดแล้วเมื่อกี้ว่าดูด้วยเมื่อซอฮีห์ขึ้นมาแล้วดูความหมายของมันด้วยมัตันอันนี้มันจะอธิบายอะไรมันจะพูดยังไง สายที่บอกว่าซอฮีห์ บอกตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเพียงตัวเลขของอายะห์ในอัลกุรอาน ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอัลกุรอานที่ผมยกทัศนะของ shiah อุลามะชีอะห์ที่ให้ทัศนะเกี่ยวกับหะดีษนี้ก่อนเอาหะดีษนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยอธิบายอย่างละเอียด บอกว่าเกี่ยวกับการบันทึกตัวเลข ในอัลกุรอานอาจจะบันทึกตัวเลขไม่เหมือนกันแต่อัลกุรอาน ตั้งแต่อาลิฟของอาลิฟลามีมจนถึงซีนของอันนาสอาเลมอุลามะชีอะห์บอกว่าไม่มีความแตกต่างกันแม้แต่เพียงตัวเดียว ใครมีทัศนะ นอกจากนี้ถือว่าหลงทางและตรงนี้ที่เป็นจุดเกิดชีอะห์อื่นๆขึ้นมาเมื่อไม่ฟังออกไปจากชีอะห์อิมามียะห์อิสนาชาริยะห์ ซึ่งบางครั้งคนนี้อาจจะเคยเป็นชีอะห์อาจจะเป็นเคยเป็นอุลามะในสายชีอะห์อิมามียะห์อิสนาชาริยะห์แต่บ่ฟังไม่เข้าใจในฮะดีษนี้มีทัศนะเป็นอื่นชีอะห์คนนี้ได้ออกไปจากสายทานอิมามียะห์เพราะยังมีหะดีษและ มีอายัตอีกมากมายของบรรดาอิหม่ามของชีอะห์ที่เป็นบทพิสูจน์ที่เพียงพอว่าอัลกุรอานที่อยู่ที่อยู่ในมือของมุสลิมีนทั้งโลก เหมือนกันตั้งแต่อาลิฟของอาลิฟลามีมจนกระทั่งถึงตัวซีนของอันนาส เราไม่มีความแตกต่างแม้แต่เพียงจุดจุดเดียวแม้แต่เพียงนุกนุกนุกป้าเดียว ผมอยู่ที่ประเทศอิหร่านสิบเอ็ดปีพี่น้อง สิบเอ็ดปีและข้อกล่าวหานี้ผมเคยรู้มานานผมก็ไปหาความจริงเหมือนกันในประเทศนั้น สิบเอ็ดปีผมท่องไปเกือบทุกเมืองในประเทศอิหร่าน ทุกวันอาทิตย์ผมพยายามที่จะไปแล้วก็ไปหยิบกุรอานมาดูตลอดเวลาสิบเอ็ดปีนั้นผมไม่เจอแม้แต่สักครั้งเดียว อัลกุรอานที่ไม่เหมือนกับที่อยู่ในตามมัสยิดในบ้านเรา เป็นฟิตนะห์ ที่ถูกใส่ร้ายโดยผู้ที่ไม่หวังดีต่ออิสลาม เป็นฟิตนะห์เป็นเพียงหะดีษหนึ่งที่มีอยู่ในกิตาบ คือเป็นบางทัศนะของอุลามะบอกที่นี้บางทัศนะบางทัศนะของอุลามะบอกว่าหมายถึงความคลาดเคลื่อนในการเรียบเรียงอายัดในการให้นำให้เบอร์ของอายัดนั้นอาจจะไม่เหมือนกัน และหะดีษแบบนี้ในอะลิสุนนะห์ก็มีพี่น้องแต่ผมไม่ได้นำหลักฐานมาชาโลกาสหน้ามีรายงานโดยท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าในสุเราะตุนนิสานั้นได้ขาดหายไปกี่อายะห์ มี ถ้าท่านใดที่เคยได้ยินก็ยืนยันว่ามีถ้ายังไม่เคยได้ยินเราค่อยดูหลักฐานกันไปหาได้เกี่ยวกับเรื่องอายัดมันซึกมาสุกถ้าจริงไอชาบอกว่าซูเราะตุนนิสานั้นได้มีอายัดขาดหายไปอะไรมุลามะของซุนนะห์ก็บอกว่าการบันทึกตัวเลขที่ไม่เหมือนกันกุรอานนั้นจะหายไปไม่ได้แม้แต่เพียงอายัดเดียวและถ้าพี่น้องจะถามว่า shiah มีอากีดะห์อย่างไรเกี่ยวกับอัลกุรอานมีอากีดะห์เหมือนกับท่าน คือเราเชื่อว่าสมบูรณ์ ทุกและกุรอานทุกเล่มในอิหร่านเหมือนกับกุรอานทุกเล่มที่อยู่ในพี่น้องของชาวอิสลามไม่มีแม้แต่เพียงเล่มเดียวฟิตนะห์อันนี้เกิดมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแต่ไม่มีซุนนะห์ หรือคนที่สร้างฟิตนะห์อันนี้นำอัลกุรอานเล่มนั้นมายืนยันแม้แต่สักครั้งเดียวในประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นฟิตนะห์ที่ถูกสร้างขึ้นมาใส่ shiah เป็นการที่จะปิดปาก shiah เป็นการที่จะดับทางความใกล้ชิดกันระหว่างพี่น้อง shiah กับอะห์ลุสซุนนะห์ ความเหมือนกันว่าเราเชื่อในคัมภีร์เล่มเดียวกันพยายามสร้างฟิตนะห์อันนี้ และผมยืนยันด้วยตัวผมเองเมื่อผมอยู่ในอิหร่านสิบเอ็ดปี แล้วผมเรียนตัฟซีรเป็นเวลาแปดปีอัลกุรอานที่อยู่ในมือผมและอยู่ในมือครูของผมเป็นอัลกุรอานที่เล่มเดียวกันกับพี่น้องที่นี่ใช้ หนึ่งเดือนแรกในการเรียนตัฟซีร หนึ่งเดือนแรกสามสิบยะละซะ บทเรียนบทแรกซึ่งเขาเรียกมุกอดดิมาตุตัฟซีรก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของตัฟซีร อุลามะชั้นสูงที่สอนตัฟซีรในอิหร่านนั้นใช้เวลาหนึ่งเดือนในการพิสูจน์ในการพูดสร้างความให้ให้ให้พวกเราเข้าใจว่ากุรอานเล่มนี้สมบูรณ์ โดยนำทัศนะของพวกอื่นๆไม่เป็นชีอะห์อิสมาอิลียะห์หรือพวกอื่นๆที่เชื่อถึงความบกพร่องของอัลกุรอานมารับมาปฏิเสธใช้เวลาหนึ่งเดือนก่อนที่จะเข้ามาพูดถึง เนื้อหาของทางด้านการตัฟซีรชีอะห์หรืออุลามะชีอะห์นั้นพิสูจน์ความสมบูรณ์ของอัลกุรอาน ไว้ในหนังสือเป็นร้อยๆเล่มไม่น้อยไปกว่าที่อุลามะซุนนีได้พิสูจน์ ดังนั้นข้อหานี้เราไม่รับและไม่มีมูลฐานแห่งความจริงแม้สักเพียงนิดเดียว แต่พี่น้องจะบังคับว่านี่หะดีษมีคุณต้องรับ อันนั้นคือเป็นเรื่องที่เราแสวงหาพิจารณาผมเชื่อในกุรอานเล่มเดียว กับที่ท่านเชื่อถ้าพี่น้องไปที่บ้านผมกุรอานมีอยู่สามสี่สิบเล่มที่พิมพ์จากอิหร่านพิมพ์แตกต่างกันไปพิมพ์ปกนั้นปกนี้หรือนักพิมพ์เหมือนกันหมดทุกเล่มเราไม่มีอัลกุรอานเราไม่มีซูเราะห์ไอซูเราะห์หรือว่าอายัตวิลายัต ที่ว่ายก ถึงวิลายัตของของของท่านอิหม่ามอาลีทั้งหมดนี้เป็นฟิตนะห์ที่ถูกสร้างโดยศัตรูของอิสลาม ครับช่วงนี้ผมว่าแค่ก่อนเผื่อพี่น้องจะซักอะไรต่ออีกนิดเรื่องของอัลกุรอาน
เวลาของท่านยังเหลืออีกห้านาทีนะครับไม่เป็นไรครับ ก็ขอเชิญฝ่ายซุนนีเลยครับ
ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติครับ ที่ ผมได้เปิดประเด็นว่าความเชื่อของกลุ่มชีอะห์ บอกว่า อัลกุรอานที่เราใช้อยู่เนี่ยไม่ครบมีอยู่ หมื่นเจ็ดพัน กว่าอายะห์ ตรงนี้ไม่ใช่ฟิตนะห์ที่ชาวซุนนะห์ไปสร้างให้กับกลุ่มชีอะห์ แต่เป็นตำรับตำราของกลุ่มชีอะห์ที่ได้อ้างเอง เพราะงั้นชีอะห์เขาฟิตนะห์กันเอง ไม่ใช่ซุนนะห์ไปอ้างที่อ้างเนี่ยซุนนะห์ไม่ได้อ้างว่ากุรอานครบหรือขาด แต่กลุ่มชีอะห์อ้างเองโดยหะดีษ ที่รายงานถึงอบีอับดุลละห์ยะฟัรซอดิกอิหม่ามคนที่หกของเขาที่บอกว่าอินนัลกุรอานัลลซีจาอะบิฮิญิบรีลุอะลัยฮิสสลามอิลามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกอัลกุรอานที่ญิบรีลนำมาให้กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นซับอะตุอาชรอัลฟิลอายะห์มีอยู่ หมื่นเจ็ดพัน อายะห์ เรื่องราวอย่างนี้ถูกบันทึกในตำราของชีอะห์เองแล้วใครไปพิจารณาให้อ่ะ ชีอะห์บันทึกกันเอง ชีอะห์ว่ากันเองไม่ใช่ไม่ใช่เราไปใส่ร้ายไป แล้วถามว่าไอ้ตัวบทอย่างนี้ ชีอะห์เขาได้ยึดถือเขาได้ใช้ไหม ท่านเชคบอกว่า บางคนถือว่าดออีฟ แต่บางคนถือว่าพอใช้ได้ ตกลงเอายังไงชีอะห์บางคนก็ใช้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นหลักฐาน แปลว่ากุรอานนั้นของเราน่ะ หกพัน กว่าอายะห์ไอ้นี่บอก หมื่นเจ็ดพัน กว่าอายะห์บอกว่าดออีฟบางคนบอกว่าพอใช้ได้แปลว่าจะเอาเป็นหลักฐานกันใช่ไหมตรงนี้แปลว่าหนึ่งในความเชื่อของชีอะห์ก็ยังเชื่อว่ากุรอานนั้นยังไม่ครบ มีอยู่ หมื่นเจ็ดพัน กว่าอายะห์ และท่านพูดเองบอกว่าในรายงานบอกไอชาบอกว่าในอะไรสุเราะห์นิซาขาดหายไปท่านไม่ได้เอาหลักฐานมานั่นก็แปลว่าท่านเองก็ยังเชื่อว่าขาดอยู่ ท่านจะเลี่ยงประเด็นนี้ไม่ได้ ท่านจะมากลบเกลื่อนไม่ได้ จะบอกว่ากุรอานขาดไม่ได้ที่บอกว่า ต่างกันตรงการนับตรงนี้คืออาระทัศนะของบางคนที่ท่านว่าต่างกันตรงการนับท่านพี่น้องครับ หกพัน กว่าอายะกับ หมื่นเจ็ดพัน อายะเนี่ยนับยังไง มันกี่เท่าตัว ฟาติฮะห์เจ็ดอายะจะนับอีกบั้นอีกกี่สิบเที่ยวมันถึงจะได้ นะ จะนับอัลกุรอานเบิ้ลอีกกี่รอบกว่าอายะ ท่านตบตาพวกเราบอกว่าใช้เหมือนกัน แต่ในความเชื่อส่วนหนึ่งที่ท่านได้เผยออกมา ในสุเราะห์นิซาก็ขาดอ้าวนั่นไงนั่นไหนว่าเหมือนกันล่ะ ไหนว่าเหมือนกัน ไม่เหมือนแต่ละ แล้วบอกว่าอันนี้ของกุไลนีที่ถือเป็นซอฮีฮ์ ของเขาเนี่ย รายงานจากถึงอิหม่าม อัสซอดิกยาฟารอัสซอดิกท่านที่หกบอกว่าถ้าอ้างถึงอะห์ลุลเบตแล้วท่านรับได้เลย ยาฟัรอัสซอดิกบอกว่าอัลกุรอานมีอยู่หมื่นเจ็ดพันกว่าอายะ มันขาดหรือมันครบเอาให้แน่ ไม่ใช่รับกันตรงนี้ว่าครบแต่พอไปรับหลังแล้วมีบอกว่าขาดอย่างนี้ไม่ได้นะ วันนี้ต้องเปิดอกคุยกันเราจะได้รู้ว่าเอามาตรฐานอันไหน จะเอาอันไหนเป็นบรรทัดฐาน ถ้าหากว่าความสงสัยในเรื่องของอัลกุรอานมีอยู่แล้วมันคลอนแคลนและการจะเป็นมุสลิมเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ไว้ใจอัลกุรอานแล้วที่เหลือไม่ต้องพูดถึง